ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
สถานการณ์ตลาดตอนนี้ ไม่มีคนเดินเลยครับ เงียบสนิทมากนี่สิ้นเดือนนะวันที่30นะ คนน้อย น้อยมาก น้อยมากๆ แทบไม่มีเลย มองซ้ายมองขวาก็ไม่มี ด้านตรงก็ไม่มี คนเดินคน ตรง สุดนู่นก็ไม่มี มันเงียบเหงามาก ไม่รู้มันเป็นอะไร ทั้งที่วันนี้มันคือวัน สิ้นเดือนแล้ววันที่30แล้วไม่มีคน จะเป็นยังไงต่อเนาะ เบื่อจัง
นี่พ่อค้าโพสต์เองนะครับเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมานี่ รามสองเงียบมากนะตอนนี้เงียบสุดๆนะครับ โอ้โห อย่าว่าแต่รามสองนะฮะตอนนี้ลามไปทั่วประเทศแล้วตอนนี้ลามหนัก สิ้นเดือนนะเนี่ยนี่ขนาดสิ้นเดือนนะ นะครับ พ่อค้าโอดโอยกันเต็มไปหมดตอนนี้นะตลาดเงียบมากนะ นะปิดสวิตช์3 ป.ปิดสวิตช์สวนะปิดสวิตช์กันไปเรื่อยๆตอนนี้ ทยอยปิดสวิตช์กันไป นะครับชายแดนก็ เงียบหนักนะ ค้าขายกันไม่ได้ นะครับ นี่แหละฮะสภาพเศรษฐกิจนะ ใครอยากรู้ว่าเงียบไม่เงียบก็ลองไปเข้า TikTok ดูครับเดี๋ยวจะหาว่า ปั่นกระแสปั่นกระแสอีกโอ้ย นะ แม่ค้าตอนนี้ราคาทุเรียนก็ตกนะตอนเนี้ย นะครับ ทุเรียนก็ตกเหลือไม่ถึงกิโลไม่ถึง100ไม่ถึง90 บาท ทุเรียนเต็มไปหมดตรงนี้นะทุเรียนถูกๆแต่คนก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอก นะจะถูกแค่ไหนก็แล้วแต่ นะครับเก็บตังค์ไว้ช่วงนี้ประหยัดตังค์รายได้น้อยรายได้หดช่วงนี้ นะหดกันทั้งประเทศนะไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับ หดกันเหลือเกิน นะ แอดมินก็หดนะช่วงนี้ ได้ ทำคลิปวันหนึ่งได้วันละ200จะบ้าตายก็ประหยัดเอานะประหยัดเอา กินน้อยๆหน่อย นะครับ นะ กินข้าวก็กินก็2 มื้อพอนะครับ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงกินเป็นพระช่วงนี้ ช่วงเย็นก็ไม่กินอะไร กินนมถั่วเหลือง นะประหยัดเอา นะครับสภาพเศรษฐกิจทุกวันนี้ นะ โอ้โห ทำคลิปก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตังค์นะท่านผู้ชม ได้แค่แบบ100-200 เอาใครมีตังค์เยอะก็ช่วยนี่สนับสนุนช่องแอดมินหน่อยก็แล้วกัน นะครับให้พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะ โอ้โห หนักหนาสาหัสกันทั้งประเทศนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดีเมื่อไหร่มันจะออกไปน้อยอุ๊งอิ๊งถ้าออกไปนี่รับรองเศรษฐกิจดีขึ้นมาทันทีความเชื่อมั่นมาทันที นะ มันยิ่งอยู่ยิ่งแย่ว่ะนะอุ๊งอิ๊ง นะครับ นี่รออย่างเดียวรอศาลเนี่ยนะเมื่อไหร่ศาลจะตัดสินให้อุ๊งอิ๊งมันออกไปสักที ยิ่งอยู่ประชาชนก็ยิ่งจะอดตาย นะครับ โอ้โห นะ ไอ้หน้าด้าน ลูกอุ๊งอิ๊งนี่ก็หน้าด้านหน้าด้านเนี่ยไม่ยอมออกสักทีนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ